เขายังหนุ่มแต่คราบเลือดบนบัลลังก์ไม่ยอมให้ใครลืม ซุนกวนขึ้นครองอำนาจในวันที่แคว้นกังตั๋งสั่นคลอนจากการตายของพี่ชายซุนเซ็กในวังเต็มไปด้วยสายตาที่ไม่แน่ใจขุนศึกเก่าหลายคนเคยสาบานต่อซุนเซ็กไม่ใช่เขา โจหยินจางเจ้าลู่สู้ต่างจับตามองชายหนุ่มอายุเพียง สิบเก้า ความท้าทายของเขาไม่ใช่แค่พิทักษ์บัลลังก์แต่คือครอบครองใจของคนที่เคยภักดีต่อผู้จากไป ซุนกวนไม่เลือกใช้ดาบแต่เลือกใช้คำพูด เขาให้เกียรติศักดิ์ของขุนศึกเก่ายอมรับความกล้าหาญของพวกเขา และยื่นมือให้ผู้อาวุโสยังคงมีบทบาทคืนแรกที่ขึ้นครองตำแหน่งคือคืนที่ทั้งวังเงียบงันเหมือนสนามรบไม่มีเสียงโลหะไม่มีคมดาบมีเพียงคำพูดที่จะตัดสินอนาคตของกังตั๋งบางคนยังไม่เชื่อแต่ซุนกวนไม่รีบเขาเลือกพิสูจน์ซ้ำแล้วซ้ำเล่าด้วยการตัดสินที่เป็นธรรมด้วยการให้เกียรติและด้วยใจที่ไม่ดูแคลนผู้มีประสบการณ์ไม่นานความลังเลเริ่มสลายความจงรักภักดีใหม่กำลังเกิดขึ้นบทเรียนสำคัญของค่ำคืนนั้นคือตำแหน่งให้มาได้ง่ายแต่อำนาจที่ยั่งยืนต้องได้จากการยอมรับซุนกวนรู้ว่าถ้าอยากคุมขุนศึกต้องแสดงให้เห็นว่าการนำของเขาไม่ทำลายเกียรติของพวกเขาแต่ยกระดับมันอำนาจไม่ได้อยู่ที่ที่นั่งแต่อยู่ที่เสียงของคนอื่นๆที่เรียกชื่อคุณด้วยความเต็มใจจำไว้ครองใจคนก่อนจะครองบัลลังก์